วันที่เราอัดคลิปนี้คือวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ วันนี้เพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่รัสเซียโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เพิ่งรับรองสองแคว้นทางตะวันออกของยูเครนเป็นเอกราช นั่นก็คือโดเนตสก์และก็ลูฮัน ปฏิกิริยาหลังท่าทีของผู้นำรัสเซียก็เป็นอย่างที่เราได้เห็นนะครับว่า นานาชาติโดยเฉพาะชาติตะวันตกสหรัฐและก็พันธมิตรสำคัญของสหรัฐได้ออกมาประณามอย่างหนักเลยครับ แล้วก็มีมาตรการตอบโต้ตามที่เราเคยคาดหมายเอาไว้ นั่นก็คือการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซีย แต่ว่าการคว่ำบาตรที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่การคว่ำบาตรแบบเหมาเข่งทั้งประเทศทีเดียวนะครับ แต่ว่าบรรดาชาติเหล่านี้เลือกคว่ำบาตรกลุ่มธุรกิจ หรือบุคคลที่เชื่อว่าจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญไปยังประธานาธิบดีปูติน เพื่อกดดันผู้นำรัสเซียโดยตรง วันนี้ผมจอมพล ดาวสุโขและ WORLD WHY อธิบายสถานการณ์โลกก็เลยจะพาไปเจาะข้อมูลกันนะครับว่า ใครคือเป้าหมายที่ชาติตะวันตกต้องการคว่ำบาตรบ้าง แล้วกลุ่มบุคคลเหล่านี้ไปเชื่อมโยงกับรัฐบาลรัสเซีย รวมทั้งประธานาธิบดีปูตินอย่างไร ติดตามกันเลยครับใน WORLD WHY EP นี้ ผมเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องเท้าความไปไกลแล้วนะครับว่าทำไมถึงเกิดการคว่ำบาตรรัสเซียขึ้น แต่ก่อนที่เราจะลงลึกในรายละเอียดกัน อยากจะให้ไปฟังเหตุผลที่ผู้นำชาติต่างๆ ยกขึ้นมานะครับว่าทำไมต้องคว่ำบาตรรัสเซีย อย่างน้อยก็เพื่อให้เราได้เห็นภาพครับว่าตอนนี้ชาติตะวันตกคิดอย่างไรกับรัสเซียอยู่ เริ่มกันที่นายบอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นชาติแรกๆเลยก็ว่าได้ที่มีความชัดเจนถึงมาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย ผู้นำอังกฤษให้เหตุผลแบบนี้นะครับว่าการประกาศมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซีย เป็นไปเพื่อจัดการกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่สนับสนุนแล้วก็เป็นฟันเฟืองให้รัสเซียก่อสงคราม ซึ่งมาตรการนี้ก็ได้รับเสียงสนับสนุนจากฝ่ายค้านของอังกฤษด้วย หรืออย่างสหภาพยุโรปที่มีมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียเช่นกันก็ระบุนะครับว่าเป็นเพราะท่าทีที่รัสเซียกำลังทำอยู่ มันเป็นการยกระดับการบุกยูเครนชัดเจน ส่วนนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐระบุถึงมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียเอาไว้แบบนี้นะครับว่านี่เป็นการเริ่มต้นรุกรานยูเครนของรัสเซีย ก่อนจะย้ำว่านี่เป็นมาตรการคว่ำบาตรเพียงแค่งวดแรกเท่านั้นครับ นั่นหมายความว่าหากสถานการณ์ยังเลวร้ายในมุมมองของสหรัฐ การคว่ำบาตรระยะต่อไปก็อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยตอนหนึ่งผู้นำสหรัฐยกเหตุผลที่น่าสนใจของการคว่ำบาตรในครั้งนี้นะครับว่าจะมีเป้าหมายไปที่ใครก็ตามที่เป็นพวกขุนนาง ซึ่งทำให้ประธานาธิบดีปูตินคิดว่าเขามีสิทธิ์รับรองอธิปไตยในพื้นที่ของเพื่อนบ้าน ทั้งที่นี่เป็นเรื่องที่ขัดก่อกฎหมายระหว่างประเทศ ที่ผ่านมาก็มีการคาดการไว้เบื้องต้นแล้วนะครับว่าหากรัสเซียมีท่าทีที่แข็งกร้าวกับยูเครน จนสามารถตีความได้ว่าเป็นการรุกราน อะไรบ้างที่อาจจะถูกคว่ำบาตรซึ่งแน่นอนนะครับว่าส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นบุคคลการเมืองของรัสเซียที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่นอย่างกรณีสหภาพยุโรปที่มีการคว่ำบาตรสมาชิกสภารัสเซีย 351 คน ที่ชงเรื่องให้ประธานาธิบดีปูติน รับรองสองแคว้นในยูเครนให้เป็นอิสระครับ นอกจากนี้ที่เป็นเหมือนหนังหน้าไฟถูกคว่ำบาตรแทบจะทันที ก็คือธุรกิจธนาคารนะครับ ซึ่งถูกมองว่าที่ผ่านมาเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญให้กับรัฐบาลรัสเซียมาโดยตลอด โดยเฉพาะธนาคารที่มีความใกล้ชิด หรือเชื่อมโยงไปยังรัฐบาลรัสเซีย แต่นี่ก็ไม่ใช่เป้าหมายทั้งหมดครับ เพราะหากเราคิดว่าเป้าหมายของชาติตะวันตกคือการตัดท่อน้ำเลี้ยงจริงๆ เราอาจพูดถึงเครือข่ายผู้มีอำนาจ และธุรกิจอื่นๆ ที่เชื่อมโยงกับประธานาธิบดีปูตินด้วย หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าโอลิการ์ชนะครับ โดยโอลิการ์ชนั้นเป็นเครือข่ายของมหาเศรษฐี เจ้าของกิจการยักษ์ใหญ่ในรัสเซีย คนกลุ่มนี้ส่วนหนึ่งจะเป็นอดีตเจ้าหน้าที่รัฐครับ ที่ผันตัวมาเป็นผู้บริหารธุรกิจขนาดใหญ่ที่แปรรูปมาจากสหภาพโซเวียต อิทธิพลของบรรดาโอลิการ์ชในรัสเซียจึงมีสูงมาก ทั้งในแง่อำนาจ เพราะว่าเขาเป็นอดีตเจ้าหน้าที่รัฐมาก่อนนะครับ แถมยังมีความมั่งคั่งทางการเงิน เพราะว่ามีธุรกิจที่สร้างรายได้มหาศาลอยู่ในมือ นี่เป็นความหมายของโอลิการ์ชแบบดั้งเดิมสมัยสหภาพโซเวียตล่มสลายใหม่ๆเลยนะครับ ซึ่งในเวลาต่อมาโอลิการ์ชเหล่านี้ก็มีบางส่วนที่ถูกประธานาธิบดีปูตินทำลายเครือข่ายลงไป แล้วยึดกิจการกลับมาเป็นของรัฐแทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจการสำคัญๆ เช่นน้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาติครับ แต่หลายคนบอกว่าแม้โอลิการ์ชดั้งเดิมจะเสื่อมลงไปแล้ว เพราะว่าประธานาธิบดีปูตินได้ทลายเครือข่ายลงไป แต่ว่าตัวของประธานาธิบดีปูตินเองก็ได้สร้างโอลิการ์ชยุคใหม่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ผ่านการเอื้อประโยชน์ให้คนใกล้ชิดเข้าไปมีบทบาทในกิจการยักษ์ใหญ่ของประเทศ โดยในวิกฤตยูเครนรอบล่าสุด เรามีรายชื่อของโอลิการ์ชทั้งหมด 8 คนครับ ที่สหรัฐและอังกฤษประกาศออกมาแล้วว่าได้มีการคว่ำบาตร ซึ่งถ้าเราเจาะดูถึงรายละเอียดก็จะเห็นเลยนะครับว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นโอลิการ์ชตัวจริงที่มีทั้งอำนาจเงินและก็อำนาจทางการเมืองครับ เริ่มจากรายชื่อที่ถูกเปิดออกมาจากรัฐบาลสหรัฐก่อนเลยนะครับ คนแรกชื่ออเล็กซานเดอร์ วาซิเลวิช บอนิชอฟ คนนี้เป็นอดีตผู้บัญชาการหน่วยงานความมั่นคงกลางของรัสเซียเลย โดยนายอเล็กซานเดอร์คนนี้ถูกขนานนามว่าเป็นวงในตัวจริงครับ ที่มีความใกล้ชิดกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ฟังเผินๆแล้วคนนี้ก็มีเพียงอำนาจรัฐอย่างเดียวนะครับ ไม่เห็นมีอำนาจเงินเลย แล้วเขาจะเป็นโอลิการ์ชตามการนิยามของเราได้อย่างไร คำตอบก็คือเขามีอำนาจเงินด้วยนะครับ แต่ว่าอำนาจเงินนี้ไปอยู่ในมือของลูกชาย นั่นก็คือเดนิส บอนิชอฟ ซึ่งก็อยู่ในบัญชีถูกคว่ำบาตรโดยรัฐบาลสหรัฐล่าสุดด้วย เดนิส บอนิชอฟ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานธนาคาร VTB ซึ่งธนาคารแห่งนี้มีรัฐบาลรัสเซียเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ครับ โดยธนาคารแห่งนี้มีความใกล้ชิดกับประธานาธิบดีปูติน ในระดับที่ว่าตัวของประธานาธิบดีปูตินเนี่ยแหละครับ เคยออกมายอมรับเลยว่าตัวเขาเองก็มีพอร์ตการลงทุนอยู่ในธนาคารนี้เหมือนกัน ภายใต้การเป็นนายธนาคารใหญ่และมีบทบาทเป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับเดนิส บอนิชอฟโดนหางเลขถูกสหรัฐคว่ำบาตรไปด้วยส่วนหนึ่งเป็นเพราะรัฐบาลสหรัฐให้เหตุผลเชื่อมโยงไปถึงพ่อที่มีความใกล้ชิดเป็นวงในของประธานาธิบดีปูตินนั่นเองครับเราพูดมาแล้ว2คนเป็นพ่อลูกนะครับคนที่3ที่เป็นโอลิการ์ชแห่งรัสเซียที่ถูกสหรัฐแบนเพราะว่าใกล้ชิดกับประธานาธิบดีปูตินก็ยังเป็นนายแบงก์อยู่นะครับคนนี้มีชื่อว่าเปเตร แฟตคอฟ CEO ของธนาคาร PSB ซึ่งตัวธนาคารก็ถูกหลายชาติคว่ำบาตรในวิกฤตยูเครนนี้เช่นกันครับแต่ว่าถ้าพูดถึงตัวของเปเตร แฟตคอฟเองก็มีความน่าสนใจอยู่นะครับเพราะเขาคนนี้คือลูกชายของมิคาเอล แฟตคอฟอดีตนายกรัฐมนตรีรัสเซียและเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองต่างชาติ ความน่าสนใจของเปเตร แฟตคอฟคือเมื่อปลายปีที่แล้วเพิ่งมีการเผยแพร่คลิปขณะที่เขาไปคุยกับประธานาธิบดีปูตินครับโดยทั้งสองคนหวังว่าให้ธนาคาร PSB ที่นายแฟตคอฟดูแลอยู่เป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ระยะยาวเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมทางการทหารของรัสเซีย ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งจุดที่ทำให้เราได้เห็นภาพความเชื่อมโยงนะครับระหว่างธุรกิจธนาคารของรัสเซียที่เกื้อหนุนอุตสาหกรรมทางการทหารของประเทศคนที่4และคนที่5ที่ถูกรัฐบาลสหรัฐคว่ำบาตรเป็นคู่พ่อลูกกันอีกแล้วครับแถมคู่นี้ยังน่าสนใจเป็นพิเศษด้วยทั้งสองคนมีชื่อว่าเซอร์กี คิริเยนโกและวลาดิเมียร์ คิริเยนโกครับโดยทั้งสองคนนี้ก็ไม่ต่างจากพ่อลูกบอนิชอฟที่เราเล่าไปในตอนแรกสุดนะครับเพราะคนพ่อเนี่ยก็คือเซอร์กี คิริเยนโกดำรงตำแหน่งผู้ช่วยคณะเสนาธิการประจำสำนักประธานาธิบดีรัสเซีย ซึ่งแม้จะดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยนะครับแต่ในเอกสารของรัฐบาลสหรัฐระบุเลยครับว่าคนคนนี้เนี่ยแหละเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนโยบายในประเทศของประธานาธิบดีปูตินตัวจริง ส่วนลูกชายก็คือวลาดิเมียร์ คิริเยนโกเราอาจจะคุ้นเคยกับคนนี้มากขึ้นถ้าเราบอกว่าเขาคือ CEO ของ VK ครับซึ่ง VK นั้นก็คือโซเชียลมีเดียสัญชาติรัสเซียโดยเพิ่งได้รับการแต่งตั้งสดๆร้อนๆเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี้เองเราพูดไปถึง5ชื่อสำคัญที่ปรากฏอยู่ในบัญชีคว่ำบาตรของสหรัฐพร้อมทั้งเล่าพื้นหลังของแต่ละคนให้เห็นภาพคร่าวๆไปแล้วนะครับว่ามีความเป็นโอลิการ์ชซึ่งมีทั้งอำนาจรัฐและอำนาจเงินแถมยังใกล้ชิดกับประธานาธิบดีปูตินขนาดไหน แต่นอกจากสหรัฐแล้วรัฐบาลอังกฤษก็เป็นอีกหนึ่งชาติที่ออกมาตรการคว่ำบาตรครอบคลุมถึงตัวบุคคลแบบนี้ด้วยนะครับโดยมีการเปิดเผย3ชื่อโอลิการ์ชคนสำคัญที่โยงใยไปถึงประธานาธิบดีปูติน คนแรกที่รัฐบาลอังกฤษเอ่ยชื่อมีชื่อว่าเกนนาดี ทิมเชนโกรัฐบาลอังกฤษระบุเลยนะครับว่าเขาคือโอลิการ์ชที่ร่ำรวยที่สุดอันดับที่6ของรัสเซียครับ จากข้อมูลระบุว่าเขาเป็นนักธุรกิจและนักลงทุนภายใต้โวลก้ากรุ๊ปซึ่งมีทั้งการลงทุนในอุตสาหกรรมพลังงานการขนส่งและสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ข้อมูลจากบลูมเบิร์กที่จัดอันดับมหาเศรษฐีทั่วโลกชี้นะครับว่านายทิมเชนโกคนนี้รวยเป็นอันดับที่ 96 ของโลกเลย มีทรัพย์สินอยู่ประมาณ 19,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ 630,000 ล้านบาททีเดียว การคว่ำบาตรจากอังกฤษรอบนี้น่าจะเป็นเพราะความใกล้ชิดระหว่างเขากับประธานาธิบดีปูตินที่สนิทกันมานานหลายสิบปีเลยครับ แถมเขายังเป็นนักลงทุนรายใหญ่ของบริษัทน้ำมัน ธนาคาร รวมถึงสื่อที่สนับสนุนการผนวกไครเมียเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเมื่อปี 2014 ด้วย ซึ่งเขาก็เคยถูกสหรัฐขึ้นบัญชีคว่ำบาตรมาแล้วเมื่อปี 2014 เช่นกันนะครับ ส่วนอีก2คนที่รัฐบาลอังกฤษประกาศขึ้นบัญชีคว่ำบาตรมาจากตระกูลโรเตนเบิร์กครับ ได้แก่บอริสและอีกอร์โรเตนเบิร์ก เริ่มจากบอริสโรเตนเบิร์กก่อนนะครับ คนนี้เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลย เพราะหลายคนเชื่อว่าคนนี้เนี่ยแหละเป็นเพื่อนสนิทของประธานาธิบดีปูติน ถามว่าสนิทขนาดไหนก็เอาเป็นว่าทั้งคู่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กครับ เป็นคู่ซ้อมยูโดมาด้วยกัน แถมยังร่วมเล่นฮอกกี้น้ำแข็งด้วยกันบ่อยๆ โดยไม่นานหลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินขึ้นสู่อำนาจนายบอริสก็ผันตัวจากโค้ชยูโดเป็นมหาเศรษฐีแบบก้าวกระโดดเลยเลยครับ จากการก่อตั้งธนาคาร SMP และรัฐบาลอังกฤษก็เชื่อว่าความมั่งคั่งที่เขาได้รับจากการก่อตั้งธนาคาร SMP เขาก็นำส่วนหนึ่งเนี่ยกลับไปสนับสนุนประธานาธิบดีปูตินด้วย เว็บไซต์ Sky News สื่ออังกฤษเปิดเผยเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับนายบอริสโรเตนเบิร์กอีกหลายเรื่องเลยนะครับ เช่นกระแสข่าวที่ว่าเขาใช้อำนาจผลักดันลูกชายให้เป็นโค้ชทีมฮอกกี้น้ำแข็งประจำนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กทั้งที่ลูกชายของเขาไม่เคยเล่นมาก่อน หรือลูกชายอีกคนเนี่ยก็ได้ลงเล่นเป็นผู้เล่นในทีมฟุตบอล เพราะว่าตัวเขาเป็นประธานของทีม ส่วนอีกคนที่มาจากตระกูลโรเตนเบิร์กที่ถูกรัฐบาลอังกฤษขึ้นบัญชีมีชื่อว่าอีกอร์โรเตนเบิร์กนะครับ คนนี้ถ้าให้ลำดับญาติกับบอริสโรเตนเบิร์กก็จะถือได้ว่าเป็นลูกของพี่ชาย คือเป็นอาหลานกันนั่นแหละครับ โดยคนนี้คุมธุรกิจแก๊สพรอมบริษัทพลังงานใหญ่ของรัสเซียนั่นเองครับ แต่อย่างที่ประธานาธิบดีไบเดนบอกนะครับว่านี่อาจเป็นเพียงการคว่ำบาตรงวดแรกเท่านั้น นั่นก็หมายความว่ายังมีธุรกิจอื่นๆที่สหรัฐและชาติตะวันตกเชื่อนะครับว่าจะมีความใกล้ชิดกับประธานาธิบดีปูติน และอาจถูกขึ้นบัญชีคว่ำบาตรได้อีก ซึ่งก็มีบางแห่งออกมาแสดงท่าทีกึ่งๆดักคอมาตั้งแต่หลายสัปดาห์ก่อนแล้วนะครับว่าไม่ต้องการที่จะถูกคว่ำบาตร ยกตัวอย่างนะครับก็อย่างเช่นทนายความของโรมันอับราโมวิชอีกหนึ่งโอลิการ์ชแห่งรัสเซียผู้เป็นเจ้าของทีมฟุตบอลเชลซีก็ได้ออกมาให้ความเห็นถึงความเสี่ยงที่มหาเศรษฐีผู้นี้อาจถูกขึ้นบัญชีดำไปด้วยว่ามันคงเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากหากมหาเศรษฐีผู้นี้จะต้องมารับผิดชอบกับการกระทำของรัสเซีย ขณะที่อีกหลายบริษัทก็ออกมาประกาศนะครับว่าหากมีการคว่ำบาตรเกิดขึ้นก็จะขอยื่นฟ้องศาลเพื่อร้องขอความเป็นธรรมกัน จนถึงตอนนี้เราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับว่าชาติตะวันตกกำลังเดินหน้าโต้กับรัสเซียอยู่โดยใช้กลไกทางเศรษฐกิจเป็นหลักครับและอาจยิ่งทวีความเข้มข้นมากขึ้นอย่างไรก็ตามครับการตอบโต้ทางเศรษฐกิจแบบนี้ก็ยังเป็นคำถามว่าจะสามารถกดดันรัสเซียได้จริงหรือไม่เพราะถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2014 ตอนเกิดวิกฤตไครเมียชาติตะวันตกก็เคยคว่ำบาตรในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้มาแล้วครับแต่สุดท้ายก็ไม่มีผลเปลี่ยนแปลงอะไร ถ้ายังจำกันได้เนี่ย WORLD WHY เมื่อ 2-3 EP ที่แล้วเราเคยนำเสนอเรื่องตัวประกันในวิกฤตยูเครนนะครับแล้วเราก็พูดถึงระบบธุรกรรมทางการเงินที่เรียกว่า SWIFT ที่ชาติตะวันตกอาจจะคว่ำบาตรรัสเซียจากระบบนี้เพื่อเป็นการตัดขาดระบบธุรกรรมทางการเงินของรัสเซียกับโลกภายนอก หลายคนมองว่านี่เป็นมาตรการขั้นสูงสุดที่หลายฝ่ายอาจหยิบมาใช้ครับหากเกิดสถานการณ์รุนแรงขึ้นแต่ก็ไม่สามารถการันตีได้อยู่ดีนะครับว่าการตัดขาดธุรกรรมทางการเงินรัสเซียกับโลกภายนอกแบบนี้จะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่เพราะสุดท้ายรัสเซียก็มีระบบคล้ายๆการใช้งานอยู่เพียงแต่ว่ายังไม่เป็นสากลเท่าระบบสวิฟต์เท่านั้นเองครับ หลายคนถึงขั้นมองเลยนะครับว่านี่อาจเป็นโอกาสในวิกฤตได้เลยหากตัดขาดรัสเซียจากระบบสวิฟต์เพราะสุดท้ายรัสเซียอาจจะต้องดิ้นรนพัฒนาระบบของตัวเองให้เป็นสากลสามารถใช้ได้ในระดับโลกซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับรัสเซียแทน หรือตัวประกันเรื่องของการซื้อพลังงานจากรัสเซียที่ในมุมหนึ่งรัสเซียก็อาจกดดันชาติตะวันตกกลับด้วยการปิดสวิตช์ส่งก๊าซธรรมชาติไปยังยุโรปให้ยุโรปเกิดวิกฤตพลังงานนะครับแต่ในมุมกลับกันหากรัสเซียทำแบบนั้นก็เท่ากับจะเป็นการตัดรายได้มหาศาลของตัวเองไปด้วย สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือเยอรมนีใช้มาตรการตอบโต้ด้วยการแขวนท่อส่งก๊าซ Nord Stream 2 ไม่พิจารณาการเปิดใช้งานครับแค่นี้ก็เชื่อได้ว่าสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับรัสเซียไม่น้อยเช่นกันแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ก็ยังต้องจับตากันต่อไปนะครับเพราะนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดเท่านั้นซึ่ง WORLD WHY อธิบายสถานการณ์โลกกับผมจอมพล ดาวสุโขจะนำเรื่องราวที่เป็นสาระความรู้เชิงลึกแบบนี้มาเล่าให้ฟังกันต่อไปนะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้อยากชวนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางของ workpoint today เอาไว้ให้ด้วยนะครับ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องหนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี 2021 คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายกการชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิสข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศบันทึกทุกบริบทตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee